รมอนามัยชี้ชัดเลี้ยงทารกด้วยความเชื่อผิดๆเสี่ยงอันตราย แพทย์หญิงพันธิมนวิปุลากรอ,อธิบดรีกรมอนามัยเปิดเผยว่าจากข่าวในสังคมออนไลน์ในกรณีที่่าของเด็กเอาน้ำพึ่งผสมน้ำให้หลานวัยสองเดือนเศษๆกินโดยมีความเชื่อหรือเข้าใจผิดตามที่เขาว่ามาว่ามันช่วยอะไรก็ไม่รู้นั้นเป็นความเชื่อและการกระทําที่ไม่ถูกต้องและอาจจะส่งผลกระทบต่อทารกได้เนื่องจากตามคําแนะนําขององค์การอนามัยโลกและองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติเด็กควรได้กินนมแม่อย่างเดียวติดต่อกัน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ6เดือนโดยไม่ต้องให้น้ำหรืออาหารอื่นเนื่องจากนมแม่มีสารอาหารครบถ้วนย่อยง่ายและถูกสร้างม้าให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของทารกที่มีระบบการย่อยและดูดซึมอาหารยังพัฒนาไม่เต็มที่หากกินอาหารอื่นที่ไม่ใช่นมแม่เข้าไปอาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติแต่หลังจากทารกอายุครบ6เดือนเมื่อระบบย่อยและดูดซึมอาหารพัฒนาได้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วจึงให้เริ่มกินอาหารที่เหมาะสมตาม ธัญรัตน์เขนสีผู้สื่อข่าวเชียงใหม่นิวรายงาน